สุชารี พลัส ลำลูกกาคลอง 7 บ้านที่เน้นการออกแบบโดยใส่ใจถึงคุณภาพชีวิตของผู้อยู่อาศัย ฟังก์ชันครบ พร้อมส่วนกลางเทียบแบรนด์ใหญ่ ที่ตั้งโครงการบนทางหลวงชนบทปทุมธานีคลอง 7 ตำบลบึงคำพร้อย อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานีค่ะ เดินทางสะดวกสามารถเข้าออกโครงการได้ 2 เส้นทาง คือจากถนนรังสิตนครนายก และจากทางถนนลำลูกกา เชื่อมต่อถนนหลักได้หลายเส้นทาง ทั้งถนนพหลโยธิน ถนนวิภาวดีรังสิต ถนนรังสิตปทุมธานี รวมทั้งยังอยู่ใกล้ถนนกาญจนาภิเษกวงแหวนรอบนอก เดินทางเชื่อมต่อเข้าสู่ใจกลางเมืองได้สะดวกสบายค่ะ แวดล้อมด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกทั้งห้างสรรพสินค้า เช่น บิ๊กซีคลอง 6 เทสโก้โลตัสคลอง 7 ดูโฮมคลอง 7 ฟิวเจอร์พาร์ครังสิต ใกล้สถานศึกษา เช่น มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี โรงเรียนสารสาสน์วิเทศรังสิต วิทยาลัยการปกครอง มหาวิทยาลัยอีสเทิร์นเอเชีย ใกล้สถานพยาบาล เช่น โรงพยาบาลธัญบุรี และโรงพยาบาลมหาวชิราลงกรณ์ธัญบุรี และใกล้สวนสนุกดรีมเวิลด์เป็นต้นค่ะสุชารี พลัส ลำลูกกาคลอง 7 พัฒนาบนที่ดินรวม 42 ไร่กว่า เป็นบ้านเดี่ยวและบ้านแฝด 2 ชั้น มีบ้านจำนวน 236 ยูนิต ออกแบบสไตล์ Natural Modern พร้อมแนวคิด บ้านไม่ได้เป็นเพียงแค่ที่อยู่อาศัย แต่เป็นที่ที่สำหรับการใช้ชีวิต การออกแบบจึงคำนึงถึงทั้งคุณภาพของบ้าน และยังคำนึงถึงคุณภาพชีวิตของการอยู่ในโครงการ ทั้งในระยะสั้นและระยะยาวอีกด้วยค่ะ ภายในตัวบ้านแบ่งฟังก์ชันการใช้งานเป็นสัดส่วน ได้ความเป็นส่วนตัว ทุกพื้นที่เชื่อมต่อกันได้สะดวก โครงการมีแบบบ้านให้เลือก 2 แบบ บ้านเดี่ยวขนาดที่ดิน 52 ตารางวาขึ้นไป พื้นที่ใช้สอย 220 ตารางเมตร ประกอบด้วย 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถค่ะ บ้านแฝดขนาดที่ดิน 40.70 ตารางวาขึ้นไป พื้นที่ใช้สอย 150 ตารางเมตร ประกอบด้วย 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถค่ะ ภายในโครงการจัดให้มีถนนเมนกว้าง 16 เมตร และถนนในโครงการกว้าง 12 เมตร พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกครบ ทั้งคลับเฮาส์ สระว่ายน้ำระบบเกลือ ฟิตเนสพร้อมอุปกรณ์ สวนส่วนกลาง เข้าออกโครงการด้วยระบบคีย์การ์ด access โดยแบ่งช่องทางเข้าออกสำหรับลูกบ้านและผู้มาติดต่อ พร้อมเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมง และติดตั้งกล้อง CCTV ค่ะสุชารี พลัส ลำลูกกาคลอง 7 ราคา presale เริ่มต้น 2,790,000 บาท พัฒนาโครงการโดยบริษัท Kosum Pattana จำกัด สนใจโครงการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมโทร 086-327-0445 หรือ www.kosumpatana.co.th